จิตมโนวิญญาณ คืออะไรมีอาการต่างกันอย่างไรบ้างช่วยอธิบายคร่าวๆด้วย กรณีของจิตมโนวิญญาณ มันคืออันเดียวกัน เรียกต่างลักษณะต่างอาการเฉยๆก็เหมือนไฟฉาย จิตเหมือน ลักษณะของไฟฉาย มโนคือฐานไฟฉาย ส่วน วิญญาณคือแสง ที่เปล่งประกายออกจากไฟฉาย แค่นั้นนะ รวมแล้วทั้งหมดเรียกว่า ไฟฉาย จิตมโนวิญญาณถ้าดูเป็นรูปธรรมเปรียบออกมาเป็นลักษณะ มันคือไฟฉายนั่นแหละเรียกว่าไฟฉายก็จบ เรียกว่าจิตก็จบเรียกว่ามโนก็ได้เรียกว่าวิญญาณก็ได้ จิตมโนวิญญาณเป็นเรื่องไม่ต่างกัน ถ้าเป็นไปได้นะฮะเรื่องบางเรื่องที่เราไม่เข้าใจก็ไม่จำเป็นต้องไปศึกษาหรือหาวิธีที่จะเข้าใจมันก็ได้ข้ามไปก่อนก็ได้ ให้รู้ง่ายๆว่าจิตนี้มีอยู่ ธรรมชาติของจิตที่จะสัมผัสได้ก็มีอยู่ จิตที่จะเข้าถึงธรรมชาติแห่งการหลุดพ้นได้ก็มีอยู่ รู้ว่าจิตมี สัมผัสกับธรรมชาติที่มีอยู่เป็นอยู่และสามารถหลุดพ้นได้เอาแค่นั้นก็ได้ ไปดูเมื่อครั้งพุทธกาลพระศาสดาเมื่อทรงครั้งที่แสดงธรรมจักรปวัตตนสูตร กับกลุ่มพระปัญจวัคคีย์ ท่านก็ไม่ตรัสโดยตรงถึงเรื่องจิตมโนวิญญาณ แม้มีโอกาสมาแสดงธรรมกับกลุ่ม พระรุ่นหลังๆมา จะเป็นพระยสะเองท่านก็ไม่ตรัสเรื่องจิตมโนวิญญาณ ตรัสแค่เรื่องอนุบุพพิกถา เรื่องทานกถาศีลกถา เรื่องสักขกถาและก็เรื่องอานิสงส์ของการถือบวช การออกจากกาม กล่าวไปโดยประการนี้ก็สำเร็จประโยชน์กัน กลุ่มพระปัญจวัคคีย์ไม่ได้คุยถึงเรื่อง จิตมโนวิญญาณ แต่ก็สามารถสำเร็จเป็นโสดาบันและก็ในที่สุดเมื่อตรัสถึงเรื่องอนัตตลกนสูตรก็สามารถสำเร็จพระอรหันต์ และในกลุ่มพระยสะ ตรัสแค่เรื่องอนุบุพพิกถาก็สามารถ บรรลุโสดาบัน พอตรัสซ้ำอีกครั้งกับผู้เป็นบิดาของท่านยสกุลบุตร ก็มีโอกาส ที่จะพัฒนาจิตทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกับจิตมโนวิญญาณไม่ได้อธิบายเพิ่มในเรื่องนั้น แต่ก็ยังสามารถบรรลุอรหันต์ได้เลย ตรัสครั้งแรกเป็นโสดาบันตรัสครั้งที่สองเป็นพระอรหันต์ตรัสกับบิดาของพระยสะแท้ๆยังได้สำเร็จประโยชน์ โดยไม่ได้ตรัสเกี่ยวข้องกับจิตมโนวิญญาณก็ยังสามารถสำเร็จประโยชน์ได้ ในกลุ่มของชฎิลสามพี่น้องอุรุเวลกัสสปะขยากัสสปะนทีกัสสปะ ท่านก็ตรัสในเรื่องของ อาทิตตปริยายสูตร ความเป็นไป โดยปริยายของกลุ่ม แห่งความร้อนกลุ่มแห่งไฟ ราคะคิโทสะคิโมหคิไฟชนิดนี้เป็นไฟที่ควรระวังอย่างยิ่งเป็นไฟที่ควรศึกษาไม่จำเป็นต้องไปดูไฟข้างนอกไฟข้างนอกเป็นความร้อนที่เผารนได้รอบเดียวและมันก็จบแล้วมันก็ตายชั่วที่มันเป็นอยู่ แต่ไฟราคะคิโทสะคิโมหคิมันเป็นไฟที่เผารนมนุษย์อยู่ทุกๆเวลาทุกๆช่วงกาลเวลาจะเกิดชาติไหนก็ต้องโดนไฟชนิดแผดเผาไฟชนิดนี่แหละเป็นเครื่องที่แผดเผาเป็นเครื่องที่ควรระวังควรทำให้แจ้งทำให้หลุดให้พ้นพ้นจากธรรมชาติแห่งไฟนี้มันมีธรรมชาติที่พ้นจากไฟอยู่ ก็ตรัสแค่เรื่องประมาณนี้ก็ยังสำเร็จประโยชน์ได้ แค่นี้เองไม่มีโอกาสจะต้องไปทำความศึกษาเรื่องจิตมโนวิญญาณคืออะไรอาการยังไง เอาเป็นว่าสิ่งไหนที่ควรรู้ก็เจาะจงไปรู้เรื่องนั้นโดยตรงที่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์ได้สิ่งไหนที่ไม่สามารถรู้และนำไปดับทุกข์ได้โดยตรงก็ข้ามไปก็ได้ ข้อสอบทุกข้อ มีทั้งหมด100ข้อ1,000ข้อก็ไม่จำเป็นต้องตอบให้ครบทั้ง100ข้อตอบเพียงแค่ประมาณเลย 50% ถึง 80% ท่านก็สามารถสอบผ่านแล้ว นะฮะไม่จำเป็นต้องตอบให้ถูกทุกข้อหรอก ถูกเพียงบางประเด็นที่สามารถดับทุกข์ของท่านได้ก็จบ พระคาถาจะมี100คาถาพันพระคาถาหมื่นพระคาถาแต่ถ้าพระคาถาเหล่านั้นไม่สามารถสำเร็จประโยชน์ได้ไม่สามารถพาท่านดับทุกข์ได้ ก็ไม่ใช่ว่าเป็นพระคาถาที่ดูดีหรือสำคัญที่สุดหยิบพระคาถาพระคาถาเดียว สามารถดับทุกข์ท่านได้สำเร็จประโยชน์ได้ทำให้ท่านถึงจุดหมายปลายทางได้นั่นก็ชื่อว่าเป็นพระคาถาที่ดีที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเจาะจงไปท่องทุกพระคาถาหรือรู้ทุกพระคาถานะครับ พระคาถาบางพระคาถาแม้ท่านจุลปันถกก็ไม่อาจจะรู้พระคาถาอื่นนอกจากพระคาถาที่พระศาสดาเอาผ้ามาวางไว้ให้ แล้วก็ไป ลูบๆคลำๆบริกรรมจนกระทั่งเห็นความเสื่อมสลายความไม่เที่ยงของผ้าเห็นความขาวสะอาดที่มีอยู่กลายเป็นเรื่องโสโครก พิจารณาเรื่องโสโครกจนมีโอกาสบรรลุธรรม มันก็เกิดประโยชน์ได้พระคาถาเพียงแค่คาถาเดียวก็ยังสำเร็จประโยชน์ได้ ฉะนั้นไม่เจาะจงที่จะต้องรู้ทุกคาถาก็ได้นะฮะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปรู้ทุกๆพระคาถา ให้แต่เป็นไปเพื่อการสำเร็จประโยชน์เป็นไปเพื่อการดับทุกข์ได้แม้คาถาเดียวก็เอาอยู่
นะโม เมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพระมชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคน